สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องอาร์ตี้นะครับ วันนี้อาร์ตจะมารีวิวและเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการรักษา สิวกับหมอธิติกรอุดรธานีนะครับ คือตอนแรกอาร์ตก็จะมีปัญหาผิวเกี่ยวกับสิว สิวอุดตัน สิวอักเสบ แล้วก็รอยดำรอยแดงจากสิว อาร์ตก็เลยตัดสินใจไปหาหมอธิติกรนะครับ ซึ่งหมอธิติกรเป็นคลินิกที่ดังมากในอุดร แต่ก็เป็นคลินิกที่ ได้ขึ้นชื่อว่า เป็นหมอที่โหด หมอที่แบบเขาเรียกว่าอะไร พูดแรงๆกับ คนป่วยนะครับ คนไข้คือ แต่ คำพูดแรงๆนั้นก็คือจะแบบจะทำให้คนไข้ที่แบบ มีความแบบใช้ยาใช้ครีมอะไรให้ตรงเวลา หมอก็เลยจะเป็นแบบนั้นนะครับ คือตอนแรกอาก็ไม่ได้ว่าจะไปหรอกแต่ว่าพาเพื่อนไปก็เลยบังเอิญก็เลยอยากรู้สึกก็เลยอยากลอง เพราะว่าอยากรู้สึกอยากหน้าใสอ่ะ ไปแรกๆก็ไปตรวจสอบประวัติ ไปประวัติ แล้วต้องรอมากรอนานมาก ตอนแรกหมอก็จะให้คุย เรื่องยาเรื่อง สิวเกิดจากอะไรประมาณนี้ ขั้นตอนไปหาหมอธิกรก็จะมีขั้นตอนก็คือ คุยยาคุยฮอร์โมน คุยความขาว คุยทั่วไปแล้วก็ อีกอันนึงก็ คุยเกี่ยวกับสิวนี่แหละครับ แต่ว่าเราก็จะเป็นแบบ คุยแต่ละหมอแต่ละหมอแต่ละเดือน แต่ว่าคลินิกนี้มันก็จะไม่ได้แบบเป็นนัดนะ คือ เขาจะให้ยามากิน 30 เม็ด แล้วก็ให้โฟมล้างหน้า ให้ ครีมกันแดด แล้วก็ครีมทากลางคืน 2 ตัว ครีมทากลางวัน 1 ตัว แล้วก็บวกกันแดด คือถ้ายาเราหมดครีมเราหมดให้ไปหาหมอโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราไม่ไปหาหมอ หรือว่าเราขาดช่วงไปละ อันนั้นมันก็จะแบบให้ทำให้หายช้า แล้วเอฟเฟกต์ของยาแต่ละอย่างก็คือ ที่สุดนะ ยากินก็คือเอฟเฟกต์คือแบบทำให้สิวปะทุ ทำให้สิวปะทุแล้วก็ทำให้ปากลอกปากแตก ส่วนครีมทาเนี่ยคือแต่ละตัวน่ะ จะทำให้หน้าแดงหน้าลอกลอกคือแบบลอกเป็นขุยเลยนะแบบ คือแบบช่วงแรกก็แบบสิวเห่อะมากแล้วก็แบบอายเพื่อนมากแบบ เฮ้ยไปทำอะไรมาแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเออหมอนี่นะมันแบบเอฟเฟกต์เป็นแบบนี้นะ คือเพื่อนก็เข้าใจเพราะว่าเป็นคลินิกที่ดังแล้วก็แบบมีแต่คนพูดปากต่อปากว่าแบบเออมันดีนะมันหายนะ ช่วงเราก็รักษามาระยะประมาณ 5 เดือนแล้ว ก็กินยาทา 5 เดือน แล้ว ช่วงเดือนที่3ที่4เขาจะให้กดสิว คือหมอเขาจะแบบ มีกำหนดว่าควรกดสิวนะ เดือนต่อมาก็แบบเลเซอร์นะ แล้วก็เลเซอร์ คือถามว่าดีไหมก็ดีนะ ค่าใช้จ่ายเยอะไหมก็เยอะ เพราะว่าแต่ละเดือนก็หมด ค่ายา ก็กินต่อเนื่องเนาะ ก็ตกไปเดือนละพัน แต่ว่าคุ้มไหมก็ถามว่าคุ้มนะ เพราะว่าเราไม่อยากให้สิวเราเกิดขึ้นเนาะ ก็อยากฝากว่าถ้าใครเป็นสิว ทุกประเภทเลยคือแบบ ก็ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็แบบหาเงินมา <laughs> หรือว่าเราอาจจะแบบมีคลินิกอื่นที่แบบดีกว่านี้ หรือว่ารักษายังไงนะ แต่สำหรับอันนี้ก็คือพอใจกับคลินิกนี้อยู่นะ คือพอใจมากเลยแหละ ทำให้แบบ สิวเราหาย คือแบบ ดีใจ ที่เราสิวหาย ก็คลิปนี้ก็อาจจะแบบ คลิปนี้อาจจะแบบ งงๆ ฟังงงๆ คือมาเล่าประสบการณ์แบบเล่าแบบไม่มีสคริปต์ แล้วก็เป็นคลิปแรกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ขอบคุณครับ